ห้าสี่สามสองเข้าประเด็นเลยเอาบิ๊กไปนั่งแท็กซี่เอ้ยไปไปเห็นแท็กซี่ได้ยังไงว่าเขาดู
ครับ
เออที่ไปที่มา
เออหนัง
อ๋อประเด็นนี้ใช่ไหม
อ่ะพี่บิ๊กเล่าเหตุการณ์ดีกว่า
เออ
คือผมกำลังนั่งเอ่อรถครับ เพื่อจะไปแสดงที่กำแพงแสนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่บิ๊กมองกลาง
มองตรงไหนครับ
มองกลาง
อ๋อโอเคครับ ผมกำลังนั่งรถเอ่อไปแสดงสดที่กำแพงแสนครับ คราวนี้ก็ลองมองถนนมองอะไรมองนู่นมองนี่มองนั่นแล้วเจอรถคันข้างหน้าเป็นแท็กซี่ครับผม
ค่ะ
อ่า
ซึ่งเอ่อพี่แท็กซี่เขาก็กำลังดูหนังเอ็กซ์อยู่
เออเออ
เออ
แล้วในในรถเขามีผู้โดยสารอะไร
เราเห็นผู้โดยสาร
เท่าที่ผมเห็นไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับไม่ผมก็คิดว่าไม่มีครับผม
อืม
ครับแต่ว่าตัวเลขมิเตอร์เนี่ยผมเห็นว่ามันมันมันขึ้นอยู่นะใช่ครับผม
อ๋อเห็นตัวเลขมิเตอร์ขึ้นแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามีผู้โดยสารหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนี้คือตอนที่พี่บิ๊กเห็นอะพี่บิ๊กเป็นขับรถเองหรือว่าเรานั่งข้างๆคนขับ
ไม่ครับผมผมนั่งครับผมนั่งอยู่ข้างหลังครับแล้วผมผมมากับรถตู้ไงครับเป็นรถตู้ส่วนตัวของผม
อ๋อ อ่า ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็พี่คนขับเขาก็แบบว่ามองแล้วก็ช่วยผมดูอะครับ กลายเป็นว่า เออจริงเขากำลังดูหนัง
จริงก็
มองจาก
หนังเอ็กอยู่
คันข้างๆเหรอจอดข้างๆกันเหรอ
ไม่ครับเขาอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อ
ผมอยู่ข้างหลังรถผมอยู่ข้างหลังแล้วก็มองไปข้างหน้า
ก็คือมองทะลุไปเลย
มันก็พอดีว่ารถแท็กซี่พี่เขาคือมันเป็นกระจกใสอะครับ
ใสด้วย
เออ
มันก็เห็นชัดแจ๋วเลย
เออ
แต่ว่ามันมีฝนตกอยู่ตอนนั้นก็ต้องเพ่งนิดนึงว่าใช่หรือเปล่า
มันเป็นจังหวะที่รถติดหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงมันใกล้กันพอดี
ใช่ครับใกล้กันพอดีก็คือรถมันก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆแหละครับแต่คราวนี้พอมันมาจอดติดกันก็เลยเห็นชัดอะไรเงี้ย
จังหวะนั้นทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องแบบเตือนคนอื่นแล้วล่ะ
ต้องเตือนเออ
คือจังหวะนั้นผมดูครับว่ามันเป็นรถอะไรพอเป็นรถแท็กซี่ปุ๊บผมก็เริ่มคิดว่าเออเราควรจะต้องบอกต่อเรื่องนี้เพราะว่าเป็นห่วงลูกค้าครับที่ขึ้นต่อ
อืมอืม ค่ะ อืม
เออ
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนี่ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยอะไรเงี้ยครับผม
คือทีนี้ที่เราได้พอพอเราโพสต์ไปอ่ะมันมีแบบว่าต้องปิดบังเขาใช่ไหมไอ้ป้ายทะเบียน
ครับ ใช่ๆผมปิดป้ายทะเบียนก็คือถามคุณแม่กับพี่ผู้จัดการครับว่าเราควรจะทำยังไงดีมีปรึกษาหลายคนผมโทรไปหาทนายด้วยนะครับ
โอ้
ใช่ครับผมพี่ทนายเขาก็บอกว่าเอ่อให้ปิดไว้เพื่ออย่างน้อยก็เอ่อป้องกันในเรื่องของการฟ้องร้องกันแต่ในขณะเดียวกันเอ่อเราก็มีวิธีสื่อสารครับเพื่อจะบอกเรื่องนี้ครับให้ออกมาให้มันเข้าใจได้ดีที่สุดครับผม
อืม ค่ะแต่ทีนี้มันมีสายด่วนร้องเรียนอยู่นะ
ใช่ครับใช่
เออเราได้โทรไปไหมหรือว่า
เอ่อสายด่วนร้องเรียนไม่ได้โทรแต่ว่าทางเอ่อพี่ๆเอ่อช่องข่าว Workpoint อะครับได้ติดต่อไปที่กรมขนส่งครับผมแล้วก็แจ้งเรื่องกับเอ่อคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็จะเรียกพี่แท็กซี่คนนั้นมาคุยเพื่อตรวจสอบครับผม
อ๋อ เออ ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ก็คือเหมือนเราก็คือเป็นอ่ะเรียกง่ายๆก็คือเป็นพลเมืองดีคนหนึ่งกระบอกเสียง
เป็นกระบอกเสียง
ครับผมผมเป็นกระบอกเสียงครับใช่ครับเพราะผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันควรจะต้องสอดส่องกันอะเพื่อให้สังคมเราดีขึ้นคือผมเข้าใจนะว่าแบบว่าเรื่องต่างๆมันบางทีก็เป็นเรื่องของเขาแต่คราวเนี้ยพอเราพูดว่าเรื่องของเขาปุ๊บอะเราอยู่ร่วมกันในสังคมอะครับ
คนหนึ่ง
ค่ะ
สังคมเราไม่ได้อยู่คนเดียวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องช่วยกันดูก่อนที่วัวหายเราจะล้อมคอกนึกออกไหมครับประมาณเนี้ยครับที่ผมคิดอะ
ทีนี้มันมีความคืบหน้ามาหรือยังคะพอพอเรื่องไปถึงทางกรม
ส่วนตัว
มีครับมีครับตอนนี้ก็กำลังเอ่อร้องเรียนเอ่อพอหลังจากร้องเรียนไปหลังจากเอ่อมีการบอกต่อข่าวสารนี้ออก
เออ เจอตัวยัง
ค่ะ
ไปอะครับเอ่อก็ได้รู้เหมือนกันครับว่าจริงๆการทำแบบเนี้ยคือผิดพรบ ครับผมผิดพรบอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันครับผิดพรบก็คือปรับไม่เกิน
ค่ะ
ห้าพัน บาท แล้วก็ติดคุกไม่เกินหก หกเดือนฮะ
แล้วเขาพบตัวและเรียกเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
ครับใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับเพราะผมได้มีการส่งคลิป original ครับที่มีเห็นป้ายทะเบียนเลย
อ๋อ
อ๋อ
ครับให้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องครับได้ได้ตรวจสอบครับผม
พี่บิ๊กได้ไปเจอกับคนขับแท็กซี่บ้างไหมคะหรือว่าเราแค่ส่ง
ยังครับยังเพราะเรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อวานนะครับเพราะ
อ๋อนี่คือสดสดร้อน
ใช่เมื่อวานเลยแล้วผมก็ไปแสดงที่กำแพงแสนเสร็จแล้ววันเนี้ยก็เพิ่งมาถึงที่เนี่ยแหละครับแล้วพวกพี่ก็ถามเลย
ๆเรื่องเกิด
อ่ะพอเราโพสต์ลงไปอย่างเงี้ยมีมีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมีมาบอกไหมว่าเฮ้ยเคยเจอแบบนี้เคยแบบ
ครับผม ครับ โหพี่เยอะมากครับคือมันใจหายนะครับเพราะว่ามันมีการล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นและข่าวคราวเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเพศอย่างเงี้ยเยอะมากๆแต่คราวเนี้ยการที่ผมได้รู้เรื่องเนี้ยมันทำให้ผมเหมือนเพิ่ม awareness ให้ตัวเองด้วยแล้วอยากจะเพิ่ม awareness ให้คนอื่นๆด้วยครับว่าจริงๆเราไม่ควรนิ่งนอนกับเรื่องพวกเนี้ยความถูกต้องสำคัญมากครับต่อให้คนจะบอกว่าเออมันเป็นเรื่องเออที่เราไม่ควรจะไปยุ่งหรืออะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ถูกยังไงก็คือสิ่งที่ถูกครับสิ่งที่ผิดยังไงก็คือสิ่งที่ผิดต่อให้คนจะพูดเป็นล้านๆคนยังไงมันก็ผิดอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นเอ่อดีใจครับที่ได้ออกมาพูดแล้วก็ดีใจที่มีเอ่อแฟนคลับหรือว่าคนอื่นๆมาแชร์เอ่อถึงเรื่องราวของเขาเองฮะว่าแบบเออเขาก็เคยเจอประสบกับเรื่องแบบนี้ครับผม
อย่างนี้บิ๊กพอที่จะแนะนำคนอื่นๆได้ไหมถ้าสมมติเจอเหตุการณ์ประมาณนี้หรืออะไรเงี้ยให้ทำยังไงดีสำหรับ
ครับ ผมคิดว่าโทรศัพท์เรามีประโยชน์นะฮะมากกว่าการที่จะสนุกกับมันใช่ไหมครับเราสามารถเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายไว้เป็นหลักฐานได้เลยครับผมช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาจะจัดการกับมันยังไงก็คือเรามีวิธีการอีกหลายแบบที่จะต้องทำแต่อย่างน้อยเราต้องมีหลักฐานนะอันนี้สำคัญมากๆครับผม
อย่างอย่างตัวพี่บิ๊กเองก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงและและเป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้ชายด้วยอยากให้ฝากถึงผู้ชายหลายๆคนที่คิดอยากจะทำแบบนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอเคครับโอเค ผมคิดว่าคือมันก็มีเรื่องที่ทั้งควรและไม่ควรครับเราควรจะทำให้ถูกที่ถูกเวลามากกว่าครับผมเอ่อคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูเนี่ยผมคิดว่าคุณควรจะไปทำในที่ส่วนตัวหลังจากเวลางานของคุณก็ได้เพราะเนี่ยคุณกำลังทำงานอยู่ควรให้เกียรติวิชาชีพของคุณหน่อยนึกออกไหมครับแล้วก็การโฟกัสกับหน้าที่การงานเนี่ยอันนี้สำคัญมากอย่าให้อะไรมันมาเบี่ยงเบนความสนใจเราจากสิ่งที่เราทำสิครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับก็เลยอยากจะฝากทุกคนให้เอ่อตั้งใจทำงานครับของตัวเองแล้วก็เต็มที่กับมันแล้วก็อย่าลืมถึงความดีงามอันนี้สำคัญมากเพื่อที่สังคมเราจะได้ดีขึ้นครับผม
โอเค
โอเคค่ะ
ไป
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ insert นิดนึง
ตั้งไหนของเรื่องนี้
พี่บิ๊กตอนโพสต์คลิปอันนี้โพสต์ในไอจีป่ะคะ
โพสต์ใน TikTok ครับผม
แต่ว่าไม่มีแล้วเนาะ
อะไรนะครับ
ยังมี
ผมโดน TikTok ลบครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการละเมิด
อ๋อ ละเมิดละเมิดค่ะ
กฎของชุมชน
อ่ะแล้วเราขอคลิปได้ไหมเราขอคลิปได้ไหม
ว่านะ
ได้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 เนี่ยเดี๋ยวให้ผู้จัดการผมส่งให้ได้เลยครับคือมี
ได้
อ่ะบิ๊กขอภาพนิ่งก่อน
มี ครับ
ครับ
กล้องนี้ค่ะพี่
ค่ะ เดี๋ยวขอหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่โชคดีที่เหมือนกับว่าเออคนเห็นเยอะแล้ว
อ่า
คนเห็นเยอะแล้วเขาก็มีการกระจายข่าวไป
เออมันลงข่าวไปแล้วด้วย
ใช่แล้วก็ทางช่องติดต่อมาครับ ครับ
แล้วเขา